สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับกับผมThaNikนะครับ อยู่ในเกม Grando Espada of Terra นะครับผม ตอนนี้มีกิจกรรมตีบวกนะทุกคน กิจกรรมตีบวกนะครับ ก็คือเราลง rank นะครับผม ลง rank จาก rank plus นะครับ ตัวละครที่ลงตัวอะไรก็ได้นะครับผม แต่ rank นี่เรามาลงที่ตรงนี้ที่นะทุกคน เนี่ยที่ตรงข้างๆเสื้อดิงดอนนะครับ เป็นอีเวนต์เชียร่านะ ลง rank 5นะครับผม เราเก็บเหรียญ rank 5บวกนั้นมาลงนะครับ มาลง แล้วก็มาแลกนะครับผมเป็น rank plus 5นะครับผม มาแลกเนี่ยไอหิน รู้สึกว่าจะเป็นหินแรกนะครับผมผมแลกมาแล้ว 18 ชิ้น ผมแลกมาแล้ว 18 ชิ้น กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมตีบวกนะครับผม ก็คือให้เอาดาบใหญ่นะทุกคน ดาบใหญ่เนี่ย ดาบใหญ่มาบวกให้ได้บวกให้ได้มากที่สุดนะทุกคน บวกให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คนที่บวกเสร็จแล้ว หรือว่าบวกแบบบวกที่สุดสูงสุดของเราอ่ะ แล้วก็เอาไปโพสต์ลงในเพจหรือใน Discord ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม แจ้งแอดมินได้เลย เขาจะเลือกอันที่ผู้เล่นที่บวกได้สูงสุดนะ สูงสุด เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยคนนี้แบบหาของมาเยอะขี้โกงไม่ใช่นะครับ เหมือนจะแลกได้สูงสุดอะแค่ <coughs> 20 ชิ้นนะ 20 ชิ้นเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าของอีเวนต์นี้มัน trade ไม่ได้ จะทำ ID ไก่ ID อะไรมัน trade ไม่ได้นะทุกคน ก็คือเอาของพวกเนี้ยมาลงตีบวก เนี่ยผมก็จะมาตีบวก เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะว่าผมจะตีบวกสูงสุดได้ที่เท่าไหร่นะครับผม กิจกรรมนี่เป็นกิจกรรมผ่านเปโซของฉันนะจ๊ะเปโซยิ่งไม่มีอยู่ โอเค บวก8มาแล้วหนึ่งผมเป็นคนดวงไม่ค่อยดีเรื่องการตีบวกด้วยสิทุกคน นั่นไง พูดปุ๊บโดนปั๊บเลย เห็นไหม ดวงการตีบวกผมมันแรงมากจริง คือแบบราหูอมจันทร์อ่ะ ผมต้องไปทำบุญจะถึงวันเกิดผมแล้วด้วยผมจะไปทำนั่นไง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไอ้บ้าเอ้ย คือแบบ ผมว่าผมต้องไปบวกที่นี่ว่ะ ดวงผมมีดีที่เออร์ลักอะผมต้องไปเออร์ลักดีกว่า แบบ เราต้องไปบวกอยู่แถวๆข้างกำแพงวัดเนี่ยทุกคน มาบวกข้างๆกำแพงวัดเนี่ยแหละ มันแบบมันที่จะขลังไง แบบอาจจะมีเทคนิคโบราณจากกำแพงวัดนี้ก็ได้นะ มา บวก8นะ มา อย่าให้เขาว่าได้กำแพงวัดของเรา เอาแล้วไง เอาแล้วไง เฮ้ย อะไรครับเนี่ย นี่บวก8ยังแบบไม่อยากจะขึ้นเลย โอเค มาละ มาละกับสูตรกำแพงวัด ต้องมาสิ อย่าให้เขาว่าได้เรา ลูกศิษย์ วัดควรลิงคบ นั่นไง นั่นไง เฮ้ย คือแบบดวงผมนี่มันอะไรครับเนี่ย เพโซผมก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว โอ้โห คือแบบ โอ้ย ดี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  จริงๆอ่ะแบบขอบวก8แบบทุกอันบวก8แบบได้เลยไหมอ่ะแบบ โอ้โห เงินไม่พอครับ เรียบร้อยฮะ เงินไม่พอนะผม เดี๋ยวผมขอขาย เฟโซสักหน่อยนะ เฟโซก็ยิ่งไม่ค่อยจะมี เฟโซก็ยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่เนี่ย เฟโซก็สามารถฟาร์มได้จาก mission ทั่วไปนะครับ แล้วก็ที่เราลง rank 5 มันก็ drop เฟโซเหมือนกันนะ drop เป็น ghost stone นะครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ ที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผม ก็ ทักหาแอดมินได้เลยนะ แบบสร้างตัวละครอะไรเรียบร้อยแล้วก็ ทักหาแอดมินเลยนะครับผม แอดมินแจกของเยอะแยะมากมายนะ แบบแจกของเยอะมาก แล้วก็ ถ้าทุกคนแบบเพื่อนๆบอกว่าแบบเห็นมาจากคลิปผมอย่างเงี้ย แอดมินยิ่งอยากแจกเพิ่มเติมนะ แบบ แจกอยู่แล้ว แจกแล้วแจกอีกอ่ะ คือแบบของเยอะมาก ไม่ต้องกลัวตามเพื่อนไม่ทัน และไม่ต้องกลัวว่าแบบพี่ครับ ผม แบบขี้เกียจวิ่ง quest อ่ะ ทุกคนเชื่อไหม ผมมาเซิร์ฟเนี้ย ผมยังไม่ทำ quest ออกจากเมืองรีบาโดเลย คือแบบผมยังผมไม่ได้ทำ quest อ่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเรื่องการทำ quest นะทุกคน แบบไม่ต้องทำ quest ก็ไปได้ครับ ไปที่ไหนๆได้ ลง mission ได้เหมือนกันนะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ทำ mission แบบสาย mission อ่ะ แบบทำ mission เดิน mission อะไรเงี้ย ก็จะได้ของเพิ่มเติมที่จากแบบ อะไรนะ ของจาก mission นะครับ ก็จะได้เพิ่มเติมนะ แต่สายขยันนะก็จะได้แบบ ได้ของเพิ่มเติมอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผม ขี้เกียจทำ quest อ่ะ ผมเหนื่อยกับการทำ quest มามากแล้วอ่ะ ผมก็เลยแบบขอเล่นแบบไม่รีบอะทุกคน ผมจะเล่นแบบไม่รีบ ผมจะ ไปเรื่อยของผมนะครับ อะไรเงี้ย ก็คือแบบจะแค่ลง mission เซิร์ฟเนี้ยแค่ลง mission หรือว่าแบบการตีของการทำอะไรเนี่ยก็แบบมีอะไรให้ทำมากมายอยู่แล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมก็ตีบวก8ติด ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ชิ้น แตกไป7นะครับผม แตกไป7ฮึบ โอ้โห เฟโซไม่พออีกแล้ว เฮ้ย มันเผาผลาญเฟโซผมมากเลยนะเนี่ย มาดูดีกว่าว่าผมจะได้บวก9ไหม ฮึบ เรียบร้อย แต่ครับผม สงสัยผมคงจะไม่ได้รางวัลจาก mission นี้แหละ จริง แตกยับขนาดนี้ นั่นไง บวก9ยังไม่ขึ้นสักอันเลยทุกคน ชึบบวก9ติดอันหนึ่งอันแล้ว ถ้าผมจะมีลุ้น ผมต้องบวก11 12อ่ะ ผมถึงจะมีลุ้นแบบรางวัลอ่ะ เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันสูงสุดบวก13นะครับ แต่ผมไม่เคยบวกหลุดเกินบวก10เลยอ่ะ แค่แบบบวก10ติดนี่ผมก็แบบ ดีใจมากแล้วอ่ะ แต่อันนี้คือแบบ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันมานะ จะรู้เลยว่าผมเป็นคนที่ดวงบวกของผมคือแบบ เนี่ยมันแบบ มันสุดจริงๆอ่ะ ดวงบวกของผมนะ โอ้ย หรือว่ามันผมมา บวกดึกเกินไปเกินไปนะเนี่ย คือผมก็ติดธุระที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะผมมีธุระนะครับ ผมมีธุระแบบ ไม่สามารถใช้เสียงได้อะไรเงี้ย ก็ขอโทษด้วยนะที่ผมลงช้ามันแบบ มันเป็นธุระที่เร่งด่วนจำเป็นจริงๆนะครับผมก็ ผมก็มาทำให้ดูนะว่าแบบผมก็ยังเล่นอยู่นะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอเค ต้องเริ่มบวก10บวก10มันต้อง ติดแหละ นั่นไง เฮ้ย ไม่นะ โชเดะ โอ้โห เรียบร้อย โชว์นี้บวก10ติดละ1ครับผม ผมอยากรู้ว่าผมมันจะได้ไหมเนี่ย คือแบบ บวก10ติดกันชิ้นเดียวมันจะได้ไหมเนี่ยผมอะ คือแบบ อะไรครับเนี่ย ฮึบฮึบฮึบเรียบร้อยได้แค่บวก10 1ชิ้นนะครับผม ก็ผมก็ยังเหลือ แลกได้อีกอยู่ประมาณ2ชิ้นนะ แต่ผมก็ไม่ได้หวังอะไรแล้วล่ะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม ผมก็ได้บวก10นะบวก10ได้บวก10ก็เดี๋ยวผมจะแคปส่ง GM ไปก่อนเนาะ ผมก็จะแคปส่ง GM ไปก่อนนะครับว่าผมได้แค่บวก10นะ แล้วก็ มารอลุ้นอีกทีนึงว่าผมจะได้บวกสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมและอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมดีๆของเซิร์ฟเชล่า มีกิจกรรมให้เล่นมากมายอย่างแน่นอนนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย